สำหรับรัฐบาลนะครับควรมีการกำหนดนโยบายที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเราจะเริ่มตั้งแต่นะครับที่เด็กอยู่ในครรภ์นะครับจะต้องมีการส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านยาด้านอาหารรวมถึงด้านของการเข้าถึงนะครับโรงพยาบาล การรักษาพยาบาลนะครับผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เด็กเหล่านี้นะครับถูกพัฒนาสมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เมื่อเขาเกิดออกมา หรือว่าเขาคลอดออกมาเนี่ยเขาจะสามารถเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการพัฒนาการเรียนรู้นะครับ ซึ่งนะครับก็จะทำให้เขาเป็นบุคคลที่มีศักยภาพต่อไปในอนาคตได้ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับเมื่อเขาได้รับการพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะครับ ในช่วงของการศึกษาในช่วงของปฐมวัยของประถมศึกษารวมถึงมัธยมศึกษา เขาควรจะได้รับเงินนะครับสนับสนุนนะครับในการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตที่เขาได้รับเงินสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าข้าวเนี่ย มันก็จะทำให้เขานะครับมีกำลังแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราจะพัฒนาตั้งแต่ที่อยู่ในครรภ์รวมถึงวัยเรียนนะครับสิ่งสำคัญเลยในช่วงของวัยอุดมศึกษานะครับช่วงของวัยทำงานรวมถึงของวัยผู้สูงอายุควรได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพและก็การทำงาน เพื่อให้เขานะครับมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงของอ่าของสังคมหรือว่าของโลกในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่านะครับหนึ่งอาชีพในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตดังนั้น ถ้าหากว่าเขามี ความรู้แล้วก็ทักษะทางด้านอาชีพแล้วก็แล้วก็การทำงาน ผมเชื่อว่าเขาจะสามารถใช้ตรงนั้นนะครับเพื่อสามารถสร้างรายได้แล้วก็อยู่ในสังคมนะครับดำรงชีวิตอยู่ใน สภาพปัจจุบันได้อย่างมีความสุขครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะคะของรัฐบาล รัฐบาลนะคะควรจะมีการจัดสรรงบประมาณให้แก่กระทรวงศึกษาธิการให้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่น การจัดสรรเงินอุดหนุนรายหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การเรียน การซื้อชุดนักเรียน เงินค่าจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าทุกอย่างนะคะมีการแพงขึ้น อย่างเช่น อุปกรณ์การเรียนนะคะ ของประถมได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ซึ่งเราเป็นครูประจำชั้นนะคะ เราจะรู้ดีค่ะว่าเงิน หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนั้น มันไม่เพียงพอต่อการซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียน ต่อไปนะคะ เราจะได้ยินว่ามีนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี ซึ่งความเป็นจริงแล้ว หากฟังเผินๆแล้วอาจจะคิดว่าดีจังเลยมีการเรียนฟรี สิบห้า ปี แต่ในความเป็นจริงนั้น โรงเรียนมีการเก็บเงินเพิ่มในส่วนนี้ แต่จะเก็บเพิ่ม มาในรูปแบบค่าเทอมบ้าง จ้างครูสอนชาวต่างชาติบ้าง ซึ่ง สิ่งพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามของผู้ปกครองว่า โดยสรุปแล้วการเรียนฟรี สิบห้า ปีนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ดังนั้นนะคะ ถ้ารัฐบาลมีการจัดสรรงบประมาณที่มากพอให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะ ก็จะมีผลดีต่อนักเรียน ทำให้นักเรียนนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะสำหรับกระทรวงนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ากระทรวงมีหน้าที่ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ฉะนั้นดิฉันมีข้อเสนอแนะอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยค่ะ โดยมีแนวทางการทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรมีการจัดครูปฐมวัยให้กับทุกโรงเรียนค่ะ เนื่องจากบางโรงเรียนไม่มีครูปฐมวัย และที่สำคัญคือเด็กปฐมวัยคือเป็นวัยทองแห่งการเรียนรู้ค่ะ สองนะคะ คือจัดให้มีครูให้ตรงตามความต้องการ ของนักเรียนทุกวิชาโดยที่ไม่แยกว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ที่ดิฉันอยากจะเสนอแนะค่ะ คือการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนนะคะ สู่การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยที่ต้องมีการจัดสื่อและนวัตกรรมค่ะ ให้กับโรงเรียนเพื่อที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีการจัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อที่จะได้พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และในส่วนของข้อเสนอแนะที่อยากฝากถึงเขตพื้นที่การศึกษานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อยากให้เขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีฐานข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงได้ถึงทุกหน่วยงานค่ะ เมื่อสถานศึกษาภายในเขตพื้นที่การศึกษาต้องการความช่วยเหลือ อยากให้เขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้ประสานงานค่ะ เพื่อจะได้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ สองนะคะ อยากให้เขตพื้นที่การศึกษานะคะ ได้มีการจัดสรรบุคลากรให้เพียงพอกับความต้องการของสถานศึกษาค่ะ โดยเฉพาะตำแหน่งพัสดุ เจ้าหน้าที่บัญชี เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่นะคะ อยากให้เขตจัดสรรให้ค่ะ เพื่อให้ครูได้มีเวลานะคะ ไปทำการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ค่ะ อย่างที่สามนะคะ อยากให้เขตนะคะ ได้จัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับความต้องการของสถานศึกษานะคะ อาจจะต้องมีการสำรวจนะคะ ความต้องการของโรงเรียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ อยากให้เขตนะคะ ลดการประเมินเอกสารลงค่ะ อยากให้เขตเข้ามาประเมินตามสภาพจริงค่ะ ลดการทำงานเอกสารค่ะ เพื่อเป็นการลดภาระงานของครูค่ะ
ก็อยากจะเสนอนะคะให้กับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ดิฉันนะคะเป็นครูปฐมวัยเนาะก็มีความคิดว่าอยากให้เขตอะค่ะสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้กับเด็กปฐมวัยจนถึงเด็กระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะ อ่าอย่างที่เรารู้กันว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กนะคะจะเน้นเรียนในเรื่องของเนื้อหานะคะ การอ่านการเขียนตัวเลขนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าเด็กพวกนี้นะคะควรที่จะได้เรียนรู้นะคะจากสิ่งที่ใกล้ตัวก่อน สิ่งที่ใกล้ตัวคืออะไร ก็คือธรรมชาติที่ใกล้ตัวเด็กนะคะ หรือเรียนรู้นะคะใกล้ๆตัวก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะคะต่างๆนะคะ อยากให้เขตนะคะสร้างความเข้าใจกับใครล่ะคะ ก็คือกับเขตเองทางเขตพื้นที่การศึกษาเอง กับผู้อำนวยการโรงเรียน กับคุณครูท่านอื่น รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ ค่ะ ดิฉันก็อยากจะฝากเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ
ข้อเสนอแนะที่อยากให้สถานศึกษานะคะจัดทำเลยก็คือการปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนค่ะให้เน้นผู้เรียนให้เกิดทักษะการคิดที่มาจากการปฏิบัติจริงและสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะโดยบูรณาการเข้ากับรายวิชาต่างๆในโรงเรียนเช่นรายวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ซึ่งแต่ละกระบวนการหรือแต่ละอย่างที่บูรณาการเข้าไปเนี่ยจะเรียนรู้ในหน่วยเดียวกันอย่างเช่นสมมุติว่า ในเดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมซึ่งอยู่ในช่วงการปลูกข้าวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวแล้วก็รายวิชาภาษาไทยก็จะสอนเกี่ยวกับการโฆษณาข้าวแบบนี้คณิตศาสตร์ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการบวกลบการชั่งข้าวหรือการตวงข้าวในวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการหาค่ากรดเบสจากดินอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในแต่ละหน่วยเนี่ยจะเน้นให้นักเรียนเนี่ยเกิดทักษะการคิดกระบวนการแก้ปัญหาการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มและการรับมือหรือ การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยกับนักเรียนค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราก็อาจจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนะครับ เช่น ขอยกตัวอย่างนะครับ การจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์กับสังคมศึกษานะครับ ก็อาจจะหยิบยกปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับที่พบนะครับ เช่น ปัจจุบันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะหยิบยกในประเด็นของการเผานะครับที่เกิดจากเผาทางเกษตรกรรมนะครับ มาใช้เป็นนะครับประเด็นในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ขอยกตัวอย่างเช่นนะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เราอาจจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปฏิกิริยาทางเคมีนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างการเผานะครับ หรือผลกระทบนะครับทางสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนวิชาสังคมศึกษานะครับ เราอาจจะศึกษาในประเด็นปัจจัยที่มีผลต่อการเผานะครับ
ค่ะข้อเสนอแนะที่อยากจะเสนอแนะคุณครูนะคะ อยากจะเสนอแนะการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ อันดับแรกนะคะ การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน บางอาทิตย์อยากให้นั่งเป็น คู่บ้าง บางอาทิตย์ให้นั่งเป็น กลุ่มบ้าง หรือบางอาทิตย์อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็ในการนั่งด้วยกันก็อยากให้เด็กตื่นเต้น ก็คุณครูอาจจะมีเทคนิคว่าอาทิตย์นี้เลขคู่นั่งด้วยกัน อาทิตย์ต่อไป เลขคี่นั่งด้วยกัน หรือว่าบางอาทิตย์คุณครูสุ่มให้ บางอาทิตย์ให้จับฉลาก แล้วส่วนการจัดป้ายนิเทศ ก็อยากให้จัด ทุกเทศกาลหรือทุกวันสำคัญถ้าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเด็กจะได้เรียนรู้ว่าวันนี้สำคัญยังไง เป็นมายังไง มีความเป็นมายังไง แล้วก็ การจัดมุมสื่อต่างๆของห้องนะคะ อยากให้มันน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การจัด ชั้นเรียนนะคะ ปกติเราจะเจอแบบสองมิติติดฝาผนัง ก็อยากให้คุณครูเพิ่มมาเป็นแบบว่าเพิ่มมิติมากขึ้นเป็น สามสี่ มิติ อย่างเช่นรูปทรงก็อาจจะแบบว่าสร้างให้มันนูนขึ้นมาให้มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ต่อไปอยากเสนอแนะการ สร้างบรรยากาศที่ส่งผลต่อจิตใจของนักเรียนนะคะ คุณครูต้องเริ่มจากตัวเองค่ะ เพราะว่าเด็กไม่อยากอยู่ในบรรยากาศในชั้นเรียนที่กดดันเคร่งเครียดนะคะ คุณครูอาจจะมีเทคนิค ที่แตกต่างกัน แต่ไม่ควรสร้าง การควบคุมชั้นเรียนที่สร้างบรรยากาศให้มันกดดันเพิ่มมากขึ้น อยู่ในบรรยากาศที่น่ากลัว เด็กกลัวคุณครู คุณครูควรเริ่มจากตนเอง โดยการ ควบคุมเทคนิคไม่ดุ ไม่ด่านักเรียนมากเกินไปนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเสียงดัง คุณครูอาจจะบอกว่าเงียบ ตะโกนออกมาว่านักเรียน นักเรียนก็เริ่มไม่ชอบละ ปฏิเสธในการเรียนรู้ของอ่าที่เราเรื่องที่เราจะสอน คุณครูควรบอกว่าเอาปรบมือห้าครั้งนะ หรือว่าให้ดูเกมให้ดูอะไรก่อนให้นักเรียน สนใจในตัวเราก่อน แล้วพอเด็กสนใจในตัวเรา เราก็จะได้สอนเนื้อหาต่อไปได้ เพราะว่าเด็กเริ่มที่จะเรียนรู้ไปกับเราค่ะ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับครูในด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ แน่นอนค่ะในปัจจุบันยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การจัดการเรียนการสอนไม่ควรจะมีแค่เนื้อหาในรายวิชาใดวิชาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ควรจะมีการนำเนื้อหาเกี่ยวกับทักษะในชีวิตประจำวันเข้าไปเรียนรู้ด้วย เช่น สภาพภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพ หรือแม้กระทั่งการลดความเสี่ยงทางภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ ผ่านการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียน เช่นกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเดี่ยว เกม การโต้วาที การฝึกให้ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างคำถาม ได้ค้นคว้าด้วยตัวเอง ได้ลงมือทำจริงนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ เมื่อนำมาบูรณาการกับทักษะชีวิต จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการพัฒนาตัวเอง และเกิดการพัฒนาทางสังคมอีกด้วยค่ะ